สนับสนุนโดย Mthai.com คลึกคลื้นทุกวินาที อัปเดตทุกลมหายใจ
กลับมาสู่ช่วงที่ 3 แล้วนะคะ กับช่วงเด็กเทคโน
เด็กเทคโน
ช่วงนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของเทคโนโลยีนะคะ แต่วันนี้เป็นเรื่องของแอปพลิเคชันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นแอปพลิเคชันที่กระตุ้นความขี้เกียจ
ผมว่าอย่างนี้เลยนะ
ว่าอย่างนี้เลยเพราะว่าอะไรคะ
นี่คือแอปสั่นกระดิ่งนั่นเอง ขี้เกียจยังไงเจ้าอี้
ไหนพี่นิวลองเล่าดิ
<laughs> โอเคเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับแม่บ้านหลายๆคนมีปัญหานะเวลาบ้านเราใหญ่ๆมากๆนะครับห้องนอนแยกห้องนอนกันนี้นะครับลูกห้องหนึ่งสามีห้องหนึ่งนะครับน้องสาวอีกห้องหนึ่งเนี่ยนะฮะ
เฮ้ย อ๋อ
เวลาจะเรียกคนกินข้าวเนี่ยลำบากต้องตะโกนว่ากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยบางทีเจ็บคอไม่ไหวจะเดินไปเคาะทีละห้องทีละห้องก็เหนื่อยบ้านใหญ่ไงรวยไงจะโทรไปหาทีละคนก็แบบว่าโอ้เสียเวลานะครับวันนี้นะครับ
เออ ใช่ อ๋อ นี่อยู่บ้านหรืออยู่วังเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะ
อยู่บ้าน หลังละ100 ล้าน <laughs> เขาบอกว่านี่นะครับผมเรื่องราวของแอปพลิเคชันสั่นกระดิ่ง เป็นยังไงเขาบอกว่าแอปนี้นะครับจะเป็นแบบอยู่ใน iPhone เราใช่ไหมแล้วก็ทำเพียงแค่สั่นกระดิ่งแค่นี้ครับสั่นกลิ้ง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 แอปจะส่ง message ไปหาคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับที่อยู่ตามห้องต่างๆเนี่ยให้รวมตัวมากินข้าวด้วยกันพร้อมๆกันนี่เห็นไหมคุณแม่มีปัญหาไหมสำหรับลูกเวลาอยู่นู่นอยู่นี่เล่น Facebook อะไรเรียกกินข้าวไม่ยอมมากินข้าวนะครับเพียงเราสั่นกระดิ่งเลือกเสียงกระดิ่งก่อน นี่เลือกเสียงกระดิ่งเสร็จปุ๊บเขย่านะครับกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่นะฮะเลือกกระดิ่งเอเชียกระดิ่งฝรั่งกระดิ่งอะไรมีหมดให้เลือกทุกอย่าง
มีกระดิ่งสับปะรดด้วยนะ
มากินได้แล้ว
รวมถึงกระถางต้นไม้
นี่นะครับผมนี่เอาสับปะรด แล้วเขย่านะครับฟังเสียงกระดิ่งนะ นี่แล้วก็บอกว่าจะส่งหาใครบ้างส่งหาพ่อส่งหาแฟนส่งหาลูก นะครับแล้วก็เช็ค
เฮ้
นี่
ย
ตึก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 ไปเสร็จปุ๊บนี่นะครับทำการส่ง message ไปหาลูกๆคุณพ่อคุณแม่ที่จะบอกว่าเล่นเมลอยู่ทำนู่นทำนี่อยู่นะครับกินข้าวได้แล้ว รู้พร้อมๆกันแล้วมากินพร้อมๆกันนี่โอ้โหคุณแม่สบายเหลือเกิน
คุณแม่ยิ้มเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โหดูน่ารักไหม
เฮ้ย มันดูเป็นแอปพลิเคชันที่มาจากจินตนาการมากเลยนะเหมือนมาจากนิทานอะ
อือหือ
แต่ความจริงโจอี้ว่านะแอปพลิเคชันเนี่ยมันทำให้แบบความสัมพันธ์ระหว่างคนในบ้านมันน้อยลงนะ
ไม่นี่ไงก็มากินข้าวนั่งพร้อมๆกันไง
ไม่ใช่แทนที่จะแบบ
สัมพันธ์กันมากขึ้น
สัมพันธ์กันน้อยลงเพราะแทนที่จะเป็นแม่ไปเรียกเป็นหน้าที่ของคุณแม่แล้วต้องการแบบลูกต้องแบบโอ๊ยแม่เดี๋ยวรอก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมี relationship ตรงนี้บ้าง
ผมว่าทำไม่เสร็จตรง
ให้แม่ได้บ่นบ้างแต่พอเป็นแบบอย่างนี้สั่นกระดิ่งแม่ไม่ต้องพูดแล้ว
เหมือนเวลาเรียกสุนัขมาทานข้าวอ่ะ ป๊อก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 มาเต็มเลย
ความจริงแอปพลิเคชันนี้ น้องหมาน่าจะใช้ได้มันน่าจะเป็นโอกาสที่ดี
โจอี้เอาอย่างนี้ดีกว่าโจอี้ like หรือว่า love ครับผม
ความจริงน้อง love มากเลยนะ
แต่
แต่โปรดิวเซอร์บังคับ
เอาเหรอหนึ่งสองสามปึ๊บ
ไลค์ค่ะ
เออ
ความจริงก็ไลค์แหละเพราะว่ามันนะ มันขี้เกียจไปไหม
ไม่อะเราว่าไม่นะ
บ้านก็ไม่ได้ใหญ่มากความจริงนอนห้องเดียวกันด้วยซ้ำ
เอาเหรอไม่เวลาทำกับข้าวคนอื่นก็อยู่ที่ต่างๆไงลูกจะแบบว่าอยู่ในแบบสนามเด็กเล่นหน้าหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมแต่เราก็แค่ไลฟ์เองนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเรากินข้าวไม่ตรงกันต่างคนต่างกินไงเวลาไม่ตรงกัน
อ๋อต่างคนต่างกินพี่นิวกินกับแฟนเนาะ ไม่ค่อยได้กินข้าวกับที่บ้านเลยไลฟ์พอ
ตลอด ที่บ้านไม่กินข้าวฮะกินยากกัน
หูยแรงอ่ะ
อ่ะขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับ KT สำหรับคำอวยพรคุณ JR สวัสดีคุณ JR ด้วย
วันเกิดอะคะ
เหรอให้ birthday นะครับผม
Happy Birthday นะคะคุณเจอาวอย
ดูนิวนนเมธนะครับสุดหล่อและโจอี้คนสวยแล้วหายเหนื่อยเลยพี่มุกนะครับ
และเจออี้คนสวยแล้ว โอ้พี่มุกน้องรู้สึกดีใจมากเลยนะคะที่ทำให้พี่มุกหายเหนื่อยได้
โอ้โห
เปรียบเสมือนน้ำเย็น <laughs> อยู่อย่างเหงาๆในวันที่นิวมา
ไม่มา มาพอเห็นนิวมา
พอเห็นนิวมา <laughs> เป็นสุขใจเหลือเกิน น้องไฟกี้ พี่นิวเอาจริงถ้าสดน้องแนะนำว่า จีบน้องไฟกี้ซะ นอนหลับฝันดีมีความสุขทุกคนนะคะรักนะจ๊ะทุกคนเคทีอ้าวไปนอนแล้วเหรอมีคลิปนะช่วงหน้า
ครับ ชอบโจอี้อ่าน message เมื่อกี้มากเลย
วันนี้อ่านให้หน่อยเดี๋ยวมองไม่เห็นแล้วเนี่ย
อิน ดูโจอี้มาเข้าไปอย่างไรนะสงสัยนิวยังไม่แลพอ
โอ้โหเจอเหวี่ยงอะไรอย่างทุกวันค่ะ
จอมโจรนักนะโจอี้เขาเหวี่ยงใส่ทีมงานไปแล้วครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ใช่ไม่เหวี่ยงไม่เหวี่ยงน้องไม่เคยเหวี่ยงใครเลยช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวนะคะกลับมาช่วงหน้าเรามีคลิปมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ